สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดข้อ D ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ Fill in the blanks with a, an or some to complete the sentences. เขียนเติมคำลงในช่องว่างให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์โดยใช้คำว่า a, an หรือ some a กับ an แปลว่าหนึ่งเหมือนกันนะคะนักเรียน a จะใช้นำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ซึ่งจะอยู่ในรูปของเอกพจน์ an ก็อยู่ในรูปของเอกพจน์เหมือนกัน หรือจำง่ายๆเลยก็คือเสียงออ่างนั่นเองค่ะ ส่วน some นะคะจะตามด้วยคำนามที่นับได้และนับไม่ได้ ก็คือคำนามทุกประเภทเลย แต่ถ้าเป็นคำนามนับได้จะต้องอยู่ในรูปของพหูพจน์นะคะ โอเค let's answer number one to number ten together. Number one, there is bread on the plate. There is แปลว่ามีนะคะ คำนามที่ตามหลังจะต้องเป็นคำนามที่นับไม่ได้ Bread ขนมปัง on บน the plate ก็คือจาน There is bread on the plate. มีขนมปังอยู่บนจาน ทีนี้นักเรียนจะต้องเติมคำว่า a an แล้วก็ some ลงไป แน่นอนเราเติมอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เติม a กับ an ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะขนมปังมันนับอะไรเอ่ย มันนับไม่ได้ ต้องใช้คำว่าคำว่าอะไรดีเอ่ย ต้องใช้คำว่า some นั่นเองค่ะ Number two, there are sandwiches on the table. There are แปลว่ามี ซึ่งมันก็แปลเหมือนกันกับคำว่า there is นั่นแหละ แต่ there are จะตามด้วยคำนามที่เป็นอะไรเอ่ย รูปพหูพจน์ ในที่นี้ก็คือคำว่า sandwiches เติม es ออกเสียงเป็น ches นะคะ sandwiches ก็คือ sandwich on บน the table ก็คือโต๊ะ There are sandwiches on the table. มีแซนด์วิชบนโต๊ะ แซนด์วิชเป็นคำนามนับได้ อยู่ในรูปของพหูพจน์จะเติม a กับ an ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องต้องเติมอะไรเอ่ย เติม some นั่นเอง Number three, there is apple in the basket. There is แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่ามีใช่ไหมคะ Apple ก็คือ apple นั่นแหละ in ใน the basket ก็คือตะกร้า มี apple ในตะกร้า ทีนี้ apple เป็นคำนามนับได้ ไม่เติม s เห็นไหม แสดงว่ามันต้องอยู่ในรูปของอะไรเอ่ย รูปของเอกพจน์นั่นเอง ถ้าเป็นรูปของเอกพจน์เนี่ยนักเรียนเราจะเติม some ไม่ได้ เราจะต้องเติม a กับ an apple เป็นคำนามเอกพจน์ ขึ้นต้นด้วยเสียงสระหรือเสียงออ่างนั่นเอง จะต้องเติม a หรือ an เอ่ย ต้องเติม an นั่นเอง เพราะฉะนั้น apple หนึ่งลูกก็คือ an apple.
Number four. There are bananas in the kitchen. There are มี banana ก็คือกล้วย เติม s ออกเสียงว่า bananas แสดงว่าอันนี้เป็นคำนามพหูพจน์ In the kitchen kitchen คือห้องครัว มีกล้วยในห้องครัว แน่นอนกล้วยเติม s มันก็เหมือนกับคำว่า sandwiches ใช่ไหมคะ เติม a กับ an เนี่ยไม่ได้แล้ว เพราะ a กับ an มันแปลว่า หนึ่ง กล้วยไม่ได้มีหนึ่งลูกค่ะ มีหลายลูก คำตอบก็คือ some นั่นเอง Number five. I have cantaloupe in my kitchen. I have cantaloupe in my kitchen. I ฉัน have มีหรือทาน แต่ถ้า have ตามด้วยสิ่งที่ทานได้นะคะ จะแปลว่าทานนั่นเอง cantaloupe ไม่เติม s แปลว่าหมายถึงเนื้อ cantaloupe in ใน my ของฉัน kitchen ห้องครัว เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ some นั่นเองค่ะ I have some cantaloupe in my kitchen. ฉันทานแคนตาลูปจำนวนหนึ่งในห้องครัว Number six. There is pork in the refrigerator. There is มี pork เนื้อหมู in ใน refrigerator ก็คือตู้เย็น มีหมูในตู้เย็น หมูเนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้อยู่แล้ว จะใช้คำว่า a หรือ an ไม่ได้ คำตอบในข้อนี้ต้องเป็น There is some pork in the refrigerator. ถ้าคำนามนับไม่ได้นะคะนักเรียนนักเรียนใช้ some เลยมันจะใช้ a กับ an ไม่ได้ Number seven. There is egg in the egg cup. มีไข่ใน the egg cup ก็คือถ้วยใส่ไข่แบบนี้นะคะเรียนคำนี้ถ้าตามด้วยเสียงสระ จะต้องอ่านออกเสียงว่า the the egg cup egg เป็นคำนามนับได้ เป็นของกินที่นับได้ ไม่เติม s แสดงว่ามีหนึ่งอัน egg ขึ้นต้นด้วยเสียงออ่าง เพราะฉะนั้น article ที่มานำหน้าจะต้องเป็น an Number eight. There is bacon. Let's make fried rice. มีเบคอนก็คือหมูสามชั้นสไลด์ Let's make let's แปลว่ากันเถอะ make ก็คือทำ fried rice ก็คือข้าวผัด ทำข้าวผัดกันเถอะ Bacon แน่นอนเป็นคำนามนับไม่ได้เหมือนคำว่า pork มันก็คือเนื้อหมูชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องเป็น some ข้าวผัดนับได้ไหมคะ ข้าวผัดนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะทำข้าวผัดอะข้าวผัดได้ไหม เอิญข้าวผัดได้ไหม ไม่ได้ค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือคำว่า some There is some bacon. Let's make some fried rice. Number nine. There are oranges for you. Oranges ส้ม for สำหรับ you คือคุณ ส้มสำหรับคุณ ส้มผักผลไม้นับได้ เติม s แสดงว่ามันมีหลายลูก จะเติม a ได้ไหม เติม an ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอันนี้มันแปลว่าอะไรหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบง่ายๆเลยคือเติมคำว่า some นั่นเอง And the last one, number ten. There is papaya in the basket. Papaya คือมะละกอ in ใน the basket คือตะกร้า มีมะละกอในตะกร้า มะละกอนับได้เหมือนกัน ไม่เติม s แสดงว่ามีหนึ่งลูก ขึ้นต้นด้วยตัว p p คือเสียงพอพานเป็นเสียงพยัญชนะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ A นั่นเองค่ะ คุณครูก็ได้พานักเรียนเฉลยข้อ D เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. Bye bye.